คือวิ่ง หกพัน โลสภาพเหมือนป้ายแดงเนี่ย ถูกไปเกินครึ่งล้านแล้วค่ะทุกคน AMG Carbon Fiber นะคะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูสวยงามหรูหรา แล้วก็ดูล้ำสมัยหลุดจากรถอื่นๆในเจเนอเรชันเดียวกันเลยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นคันสี Iridium Silver ตรงนี้ หรือว่าคันสีดำ Obsidian Black ตรงนี้ ก็มี warranty ของศูนย์ Benz Thailand ยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้ได้สบายๆ แบบ worry free เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลยนะคะ วันนี้หนึ่งเน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ก็พาทุกคนมาดูไลฟ์รวมรุ่นกันอีกแล้วนะคะ พบกับรายการไลฟ์รวมรุ่นค่ะ ที่เราจะเอารถนะคะ ในรุ่นเดียวกันมาให้ทุกคนเลือกในไลฟ์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเรียกได้ว่า สอง คันที่กินกันไม่ลงเลยจริงๆนะคะ กับ C สองสองศูนย์ D AMG ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift นะคะ ทั้ง สอง คันนะคะ ซึ่งมี warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ยาวๆไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าใช้ได้สบายแบบ worry free เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังเป็นรุ่นท็อปสุดที่เรียกได้ว่า Benz Thailand เนี่ยใส่ออปชันมาเต็มแบบอลังการมากๆ เรียกได้ว่าออปชันน่ะสูสี S Class เลยทีเดียวนะคะ แต่จ่ายในราคาเพียงแค่ สอง ล้านกว่าๆเท่านั้นนะคะ โดยที่ทั้ง สอง คันนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีเลขไมล์ที่น้อยน่าจับจองมาก คันนี้เนี่ย หกพัน กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และคันนี้นะคะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นแบบ สองหมื่น ถ้วนๆด้วยนะ ไม่ใช่ สองหมื่น ปลายๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า และได้ warranty ห้า ปีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยมีโปรไฟล์ดีน่าเป็นเจ้าของทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนิ้งจะไลฟ์รีวิวเจาะออปชันให้ดู หนึ่ง คัน เพราะจริงๆเนี่ยออปชันเขาเหมือนกันเท่ากันนะคะ ต่างที่สี ต่างที่ปี ต่างที่ไมล์นะคะ ใครเลือกก่อนสามารถเลือกคันที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของออปชันก็คือสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้เพราะว่ามันเหมือนกันนั่นเองนะคะ อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะ ที่คัน Iridium Silver ก่อนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เป็นสีที่หายาก แล้วก็เป็นสีอ่อนที่ดูแลรักษาง่าย มีความประกายเมทัลลิก ดูล้ำสมัยมีรสนิยมมากๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift นะคะ มาพร้อมชุดแต่ง AMG Body Styling ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตข้าง โดดเด่นมากๆด้านหน้าค่ะ ด้วยกระจัง Diamond Grille นะคะ ที่มีลายเม็ด Diamond หรือข้าวหลามตัดกระจายอยู่ทั่วกระจัง และแน่นอนที่ตัวโลโก้ ตราสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ค่ะ มีความทึบนะคะ เพราะว่ามีตัว Distronic Brake ที่ใช้วัดระยะห่างระหว่างตัวรถกับรถคันหน้าหรือสิ่งกีดขวางด้านหน้านั่นเองนะคะ ในไฟหน้าเนี่ยนะคะก็จะพบ detail เนี่ยอันน่าค้นหามากๆ ไม่ว่าจะเป็นดวงไฟ แอล อี ดี หลายดวงนะคะ ที่สอดประสานรับกันกับเส้นไฟเบอร์ออปติกและ pattern นะคะที่เป็นลายลาย star หรือว่าข้าวหลามตัดนะคะอยู่ด้านบนแถวแถมด้านข้างนะคะก็ยังมีตัวล้อแม็กนะคะลาย ห้า ก้านคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ C สอง สอง ศูนย์ D AMG ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift อีกด้วยนะคะ ด้วยความที่body ของเขานะคะเป็นสี Iridium Silver นะคะ จะเห็นว่าพอเวลาแสงแดดสาดส่องลงไปแบบนี้เนี่ยเราจะมองเห็นเม็ดมุกนะคะที่เป็น metallic นะคะอยู่ในเนื้อสีทำให้สีเนี่ยดูมีมิติแล้วก็สวยหรูมีรสนิยมมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังตัดกับหลังคาแก้วด้านบนนะคะ Panoramic Sunroof ที่ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปนั่งข้างในได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ ด้วยความที่คันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ สองหมื่น กิโลด้วยค่ะทุกคนทำให้สภาพของเขาเนี่ยคือกริบปริบมากๆ แล้วราคาก็คือลงไปเยอะแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ มาดูภายในกันเลยดีกว่า ซึ่งภายในของตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ว้าวแล้วก็สวยหรูมากๆนะคะ มาชมไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ด้วยความ สองหมื่น กิโลนะคะ เขาก็จะใหม่เอี่ยมอ่องประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นอกจากความใหม่นะคะของ Interior ภายในค่ะ อยากให้ทุกคนดูตัว trim ตรงกลางไปพร้อมๆกันนะคะ AMG Carbon Fiber เป็นหนึ่งในวัสดุนะ ที่ส่วนตัวเน้งเนี่ยคิดว่าสวยหรูหราและทำให้รถคันนี้มีความโดดเด่นฉีกออกมาจากรถ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆ ในรุ่นเดียวกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าเขามีความซับซ้อนและก็หรูหราของ texture มากๆนะคะ นอกจากนั้น Option และ Screen Experience เนี่ยก็คือมาเต็มมากๆ เดี๋ยวเน้งจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในรถนะคะ มาเล่น Option เนี่ยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เหยียบแป้นเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start เสร็จปุ๊บนะคะ เปิดหลังคาแก้วให้ทุกคนดูเลย จะมีชั้นของผ้าหนึ่งชั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีชั้นของหลังคาแก้ว อีกหนึ่งชั้น อืม นะคะ ก็เปิดหลังคาแก้วเอาไปเรียบร้อยนะคะ ซึ่งให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าตัว Screen Experience ทั้งหมดคือหรูหรามาก เริ่มต้นจากที่หน้าคนขับเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอมาตรวัดรุ่นใหม่นะคะ ที่ เป็นหน้าจอใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว นะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นจอดิจิทัลทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้เป็นเข็มแต่อย่างใด สามารถที่จะปรับนะคะธีมฟังก์ชันต่างๆได้ นะคะ เลือกธีมที่เราชอบได้ นี่นะคะ แล้วก็เลือกฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็น Navigation หรืออื่นๆเนี่ย ก็คือสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ส่วนจอกลาง สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ เต็มไปด้วยฟังก์ชันมากมายที่สามารถควบคุมได้ด้วยปุ่ม Command Controller ที่อยู่ข้างนี้ หรือจะใช้ตัว Touchpad ที่เป็นระบบสัมผัสตัวนี้ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวระบบใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หรือว่า Mercedes-Benz User Experience นั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะ Customize ตั้งค่าให้เหมาะกับ User แต่ละคนได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าตัวรถได้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าไฟ Ambient Light ซึ่งสามารถที่จะตั้งได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกัน เรียกได้ว่าใครที่แบบ ชอบสีอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ เป็นสีชมพูมุ้งมิ้งประจำวันแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งได้ค่ะ นอกจากนั้นเรื่องของระบบ Entertainment เนี่ยนะคะ เขาก็ยังมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto ก็สามารถที่จะเสียบนะคะ มือถือของเราเข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็แอปต่างๆ ก็จะขึ้นไปปรากฏอยู่บนจอ แล้วก็เล่นออกมาด้วยเครื่องเสียง Burmester สุดหรูหรา ที่ให้ระบบเสียงที่มีรายละเอียดนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยที่ประทับใจแล้วก็ตราตรึงใจมากๆ ส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีมาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Assist ต่างๆ ที่มีมาให้อย่างมากมาย แต่วันนี้ตัวเด่นๆนะคะ ที่อยากจะมาโชว์กันก็คือตัว Parking Assist นั่นเองนะคะ ตัว Parking Assist เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ Mercedes-Benz เขาภูมิใจเสนอมากๆ ว่ารถเนี่ยสามารถที่จะหาที่จอดเองนะคะ คำนวณ เอ่อว่ารถเนี่ยจอดพอไหมกับขนาดรถของเรานะคะ และทำงานร่วมกันระหว่างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตัว Distronic Sensor ที่ปล่อยสัญญาณเรดาร์ออกไปจากหน้ารถเรานะคะ เมื่อรถคำนวณที่จอดได้พอแล้วเนี่ย มันยังทำการถอยจอดเองได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอีกต่อไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่หลายๆคนเนี่ยยังชอบมากๆนะคะ แล้วส่วนออปชันอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Navigator การตั้งค่าต่างๆที่ตัวจอนะคะ การตั้งค่าการขับรถแบบ Dynamic ซึ่งสามารถที่จะขับได้ตั้งตั้งแต่โหมด Sport Plus นะคะ ที่แบบเน้นความแรง เน้นการตอบสนองของเครื่องยนต์นะคะ เอ่อ ทำให้ได้ความฟินมากๆนะคะ Sport Plus ก็สามารถที่จะปิดระบบการช่วยเหลือการทรงตัวได้สำหรับใครที่แบบเป็นสาย Drift นะคะ หรือจะเป็นโหมด Comfort หรือว่าโหมด Eco ที่เน้นการประหยัดน้ำมันได้อีกด้วยนะคะ คราวนี้ ไหนๆเรามาถึงโหมด Eco ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ นอกเหนือจากความหรูหราประสบการณ์ สมรรถนะนะคะต่างๆที่ C สองสองศูนย์ D คันนี้จะมอบให้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆดีกว่า ซึ่งเน้งบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะคะ ที่ทำให้หลายคนตัดสินใจซื้อรถคันนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ ไป เปิด ตัวฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องภายในกันเลยทีเดียวนะคะ ด้วยเลขไมล์ สองหมื่น กว่าๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าความใหม่ความกริบความแน่นนะคะของเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับรถใหม่เลยทีเดียวค่ะ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นฝาเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์ดีเซลที่ Mercedes-Benz เนี่ยบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ดีที่สุดที่เขาเคยสร้างมานะคะ เอ่อมาด้วยรหัสเครื่องยนต์นะคะ เอ็ม สอง หก เอ่อ M O M หกห้าสี่ อ้าว เมื่อกี้รีวิวเบนซินมาเยอะนะคะ โอ เอ็ม หกห้าสี่ ค่ะ สองพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ สบายสบายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งแรงทั้งประหยัดนะคะ หลายๆคนเนี่ยถึงยังไม่ปันใจไปให้กับรถ Plug-in Hybrid นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของเบาะหลังกันบ้างค่ะว่านั่งสบายขนาดไหนนะคะ จุดเด่นเลยของ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก เนี่ยก็คือ สองศูนย์ห้า เนี่ยก็คือ เขาสามารถที่จะพับเบาะหลังได้แบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ระบบ Hand Free Tailgate พกกุญแจไว้ในกระเป๋า แล้วก็ใช้ระบบเตะนะคะ ฝาเขาสามารถเปิดขึ้นได้นะคะ และเมื่อเราปลดสลักทางด้านหลังค่ะ เราก็ปิดฝาท้ายไฟฟ้าเป็นเป็นแบบนี้ลงไปสวยๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะนะคะแบบ หกสิบสี่สิบ สามารถนั่งฝั่งหนึ่งแล้วก็ใส่ของฝั่งหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยสะดวกนั่งสองฝั่งเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกคน นี่เรียกได้ว่าไม่ต้องมี เอส ยู วี ที่บ้านอีกคันหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic นะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความหรูหราความสบายนะคะ แล้วก็มาใน budget สอง ล้านต้นๆนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าสบายอยู่ใน range ที่กำลังหาอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนแฝดพี่แฝดน้องอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะ สีดำ หกพัน กิโลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในราคา สองจุดสามห้า ล้านค่ะ ภายในของเขานะคะ จะมาในสี Cranberry Red สีแดงจี๊ดเลยค่ะทุกคน แล้วคือใหม่ฟูนุ่มมาก คือวิ่งแค่ หกพัน ไม่รู้จะเอาอะไรมาติแล้ว ยังมีวารันตีศูนย์อีกยาวๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางของเรานะคะ ก็จะเป็น ลายไม้นะคะ แบบ trim ที่เป็นแบบ Open Pore จับแล้วเป็นเนื้อไม้แบบธรรมชาติสุดหรูหรา โอ้โห น่าเป็นเจ้าของมากจริงๆนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ ที่เป็นพวงมาลัยวงกลมแบบสามมิติรุ่นใหม่อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ ชอบสี Iridium Silver หรือว่าจะชอบสี Obsidian Black ก็สามารถที่จะเลือกอย่างที่ชอบได้เลยนะคะ ติดต่อหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Benz Motor Mall นะคะ เพื่อดูรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้าเว็บของเราเป็นครั้งแรก ระบบจะถามให้กดอนุญาตก่อนหนึ่งครั้ง แล้วกดกดอนุญาตให้ก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องกดอีกต่อไปค่ะ หรือว่าใครต้องการสอบถามรายละเอียดกับแอดมินสามารถที่จะกดลิงก์สอบถามที่ ไลน์ Official บัญชีทางการของ Benz Motor Mall ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเหน่งเน่งธีดาหวังดำรงเวชก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สัปดาห์หน้านะคะเหน่งจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ วันเลยไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องแนนชูคนสวยนะคะ จะมารีวิวรถแทนเน้งอยู่ประมาณ สอง สัปดาห์ สาม อ่า สาม สัปดาห์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมา standby นะคะทำหน้าที่ ซี อี โอ ไลฟ์สดเหมือนเดิมนั่นเอง ส่วนใครที่อยากตามเน้งไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็สามารถที่จะกด follow ที่เพจส่วนตัว ชื่อเหน่งเน้งเหน่งเน้งหรือ ไอ จี ชื่อเหน่งเน้งธีดาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ